ก่อนรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณป้าชมนะครับซึ่งได้นำปืนมาให้รีวิวถึงบ้านเลยนะครับ แล้วก็เจ้าปืนกระบอกนี้นะครับก็คือ Smith & Wesson นะครับ Smith & Wesson นะครับโมเดล 67-1 นะครับ นี่นะครับ เจ้า Smith & Wesson โมเดล 67-1 นี้นะครับก็คือ จะเป็นคู่แฝดกับ Smith โมเดล 15 นะครับ Combat Masterpiece นะครับ รุ่นนี้ยังใช้ลำกล้องเรียวอยู่นะครับ เจ้า Smith โมเดลนี้ก็เริ่มผลิตป้อนตลาดตั้งแต่ปี 1972 นะครับหรือประมาณปี 2515 นะครับ ถ้าเทียบในบ้านเรานะครับก็ พัฒนาจนถึงขีด 6 นะฮะณ ปัจจุบันนี้นะครับ ขีด 4 เริ่มจะใช้ลำกล้องหนานะครับแต่รุ่นนี้ยังเป็นลำกล้อง เรียวอยู่นะครับยังเป็นสเปคเดียวกันกับโมเดล 15 นะครับ ขีด 4 ถึงจะเริ่มใช้ลำกล้องหนานะครับ พอขีด 5 ขีด 6 ขีด 6 เนี่ยเริ่มใช้ลำกล้อง 2 ชั้นนะครับลำกล้องแบบเป็น liner 2 ชั้นนะครับ แต่ก็ ย้อนกลับมาผลิตลำกล้องชั้นเดียวอีกเหมือนเดิมนะครับคง คิดว่า อาจจะไม่แข็งแรงเท่าลำกล้องเหล็กเหมือนเดิมนะครับก็เลยกลายเป็น ลำกล้องชิ้นเดียวเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นลำกล้องหนานะครับ เจ้าสมิธตัวนี้นะครับ มาในรูปแบบของปืนยิงเป้าเฝ้าบ้านนะครับมีลำกล้องยาว วัดให้ดูเลยนะฮะ ลำกล้องยาว 4 นิ้ว 4 นิ้วเศษๆนะครับ ศูนย์หน้า มีแท่งไฟเบอร์ฝังไว้นะครับศูนย์หลังแบบปรับได้4ทิศทางนะครับขึ้นบน ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ตัวโม่บรรจุได้6 นัดนะครับ6 นัดนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งกระบอกนะครับ ปืนไม่ผ่านการใช้งานครับเป็นปืนที่เฝ้าบ้านจริงๆครับปืนกระบอกนี้ครับ เจ้าสมิธโมเดล 67-1 นี้ยังเป็นด้าม เหลี่ยมนะครับหรือ square butt นะครับ เรียบง่ายครับปืนลูกโม่นะครับก็ตามที่รู้ๆกันนะครับ ด้านขวาก็ ระบุขนาดกระสุนนะครับ โรงงานชื่อผู้ผลิตนะครับ นะครับ เครื่องหมายรองรับนะครับ แล้วก็เครื่องหมายทะเบียนไทยนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะ มีปืนสักกระบอกหนึ่งเพื่อเฝ้าบ้านนะครับ ก็ ยิงเป้าเฝ้าบ้านก็ คงไม่หนีสมิธนะฮะปืนลูกโม่เมืองไทยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นปืนที่ได้รับความนิยมมาช้านานนะครับสมิธรุ่นนี้นะครับ ส่วนราคาก็โมเดล67 ตอนนี้ก็หน้าร้านก็อยู่ประมาณ 85,000 นะครับ ส่วนมือ 2 มือ 3 ก็แล้วแต่นะฮะว่าจะ มาในสภาพไหนนะครับ เก็บรักษาไว้นานแค่ไหนนะครับ ความละเอียดละออของสมิธนะครับ ตัวโม่จะมี การรับรองไว้นะครับ วารันตีนะครับ รับรองความแข็งของโม่นะครับกดทดสอบด้วยความแข็งของโม่ไว้แล้วนะครับ บานพับโม่เรียบสนิทนะครับ แสดงออกถึงความปราณีตนะครับ ของปืนสมิธรุ่นเก่าๆนะครับ ดูเกลียวลำกล้องครับ ปราณีตครับผม การยิงนะฮะทำได้ทั้งแบบ single action นะครับ แล้วก็ double action นะครับ สวยงามครับ สมราคาครับ น่าเก็บสะสมนะครับ แป้นคัดปลอก ปืนกระบอกนี้ ผ่านการยิงน้อยมากครับ ไม่ถึง 50 นัดนะครับ ตลอดระยะเวลา 36 ปีมานะฮะ ซื้อตั้งแต่ปี 2527 นะครับปืนกระบอกนี้นะครับ สวยงามครับผม ส่วน คลิปหน้าเราจะมารีวิวปืนอะไรกันก็ต้องคอยติดตามนะครับเพื่อนๆครับ ส่วนเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรต่อก็ติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ